โห เปิดมาซะเศร้าเลย นี่คือผม และแป้ง แล้ววันนี้เรา
เราว่าเราเลิกกันเถอะจอน
ทำไมอ่ะ
คือ แกดีเกินไปอ่ะ ขอโทษนะ
ก็นั่นแหละครับ ผมใช้ชีวิตโดยไม่มีแป้งมาได้1 วันถ้วนแล้วครับ
นั่งเพ้ออะไรวะ มากินข้าวไปแล้วเนี่ย เย็นหมดแล้วเนี่ย
นี่คือเพื่อนๆของผมเอง ไมค์ มุก จูน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กละ แปลกกันดิ ลูกผู้ชายที่ไหน เขาอยู่กลุ่มผู้หญิงกันวะ มึงกินกันไปเลยกูไม่มีอารมณ์อ่ะ
ไม่มีอารมณ์อะไร มากินข้าวเดี๋ยวก็หิวตายหรอก
เอากูเก็บลูกชิ้นทอดไว้ให้เนี่ยมากินเร็วที่มึงชอบอ่ะ
อร่อยมากเลย เด็ก เห็นอ่ะเอา
เอ้ยจอนลูกชิ้นปลาร้านเนี้ยแม่งโคตรอร่อยเลยปลาล้วนๆไม่มีแป้งลองชิมดูดิ
ไม่มีแป้งเหรอ เหมือนกูเลยอ่ะ
อืม กินลูกชิ้นทอดแทนดีกว่าที่ชอบอ่ะ ไม่ต้องสนใจนั้นละ
กู อิ่มแล้วว่ะ พวกมึงกินกันต่อเลย
ได้เอแล้วเนาะ
<laughs>
มึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
นี่ไอ้ปั้น เพื่อนผู้ชายคนเดียวของผมโหไอ้ปั้น มามาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง ไอ้ห่า แม่งเปิดไฟก่อน มืดชิบหายกูนึกว่าไอซ์เอา ไอ้ปั้น เออ กูอกหักอีกแล้วว่ะ
อือฮะ
เชี่ย แล้วกูควรเลิกคิดเรื่องแฟนดีวะแม่งมีคนก็เป็นอย่างนี้หมดอะ
Great men are not born great, they grown great.
ฮะ
บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดมายิ่งใหญ่ แต่เขาเรียนรู้ที่จะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่
ว้าว แล้วมันเกี่ยวเชี่ยอะไรวะ
มึงก็คิดซะว่าเขาเข้ามาเพื่อทำให้มึงก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นแล้วกันแค่นั้นก็พอละ
อ้าวแล้วนี่มึงไปไหนอ่ะ
ลงมาละ
มึงไม่อยู่กินข้าวกันก่อนวะกูสั่งข้าวร้านเฮียตีมา
ไม่อะกูมีงานต่อไปละ
โอเคเจอกันเว้ย
But someday, baby, you ain't worry my life anymore.
เอ้า
อ๋อมาจากร้านเฮียตีครับอันนี้น้องจอน
อ่ะครับผมจอน
อ๋อจอนสัน
เปล่าครับสัญจร <laughs> โอเคเอาแล้ววันนี้เฮียไม่มาครับ
เฮียไม่ว่างนะช่วงนี้พี่มาแทนเป็นเดือนเลย
อ๋อโอเคงั้นพี่
ชาติชายชูเชิดชันชัยชาญยินดีรับใช้ครับ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เข้ามารอข้างในก่อนเดี๋ยวผมไปหยิบตังค์ให้
ขอบคุณครับ
เชิญครับ นี่ครับ เงินค่าข้าว เอ้ยโทษพี่ เดี๋ยวผมช่วยเก็บ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย มา
27 28 29 30รวมกับอันนี้อีก20 50 บาทครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
ครับ โอ้ ว้าว
君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのモード噂の Dreaming が忘れ。君の虜になってしまえばきっと友達は充実するのモード噂の Dreaming が忘れ。
เฮ้ย ในที่สุดก็ได้เข้าใจความเหนื่อยของไมเคิลแจ็คสันแล้ว แม่งโคตรเหนื่อย
คุณรู้ไหมครับ ว่าการเล่นหุ้นต้องลงทุน การเล่นพนันต้องลงเงิน แต่ถ้ารักแท้อะต้องลงใจ
เจมส์มากินข้าวได้แล้ว
ผมนี่แหละครับเจมส์มาส ไปแล้วครับจุ๊บ
ผ่านมาเจอพอดี
เจมส์มาไปกินข้าวได้แล้ว
มุมเดิมๆตรงนี้ที่เราเคยมาด้วยกัน
เชี่ย แม่งหลอกกูตรงไหนวะ
นี่มึงอกหักวันเดียวเป็นเชฟเลยเหรอวะ
เอาจริงมากกว่าเชฟอีก กูไม่ปล่อยให้น้ำตากูไหลไปกับความรู้สึกแล้วเว้ย
นี่กูจะได้กินรสชาติความรู้สึกของมึงเลยเหรอ
ใจเย็นๆ เนี่ยของเฮียตีของกูอะอยู่นู่น
ไม่ไหลไปกับน้ำตาแต่ไหลลงถังขยะเนี่ยนะ
เอาเถอะนะ กูเพิ่งทำครั้งแรกต้องมีผิดพลาดกันบ้าง อ้าว ผมไม่ได้สั่งข้าวเนี่ยครับ
พัสดุครับ
พัสดุ
พักนี้ได้ข่าวว่าเป็นเชฟ สู้ๆนะ ไว้ทำมาให้กินมั่ง
ว่าแต่พี่ส่งพัสดุด้วยเหรอครับ
ก็ใช่ดิพี่ผ่านมาทางนี้พอดีค่าส่งด้วย
ค่าส่ง ผ่านมาแค่เนี้ยผมมีให้20แล้วกันครับ
อ่ะดีเลย ฮะ เตาไฟฟ้าที่ร้านระเบิด มันพังแล้วจะไปใช้มันทำไมเล่า ไม่ใช่เตาแก๊สอะ เฮ้ยคนเรานี่นะชอบมองหาแต่สิ่งที่มันเสียไปแล้วเนี่ยทำไมไม่รู้จักมองหาสิ่งของรอบตัวมาใช้บ้างเลย อ้าวเหมือแรกน้องจอนทานให้อร่อยนะงั้นพี่ไปละ
โอเคครับโชคดีครับพี่
อ่า
อืม มันอาจจะดีก็ได้นะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับรับอะไรดีครับผม
เอาผัดไทยกุ้งสดหนึ่งค่ะ
ครับผม
เอาผัดไทยกุ้งสดเหมือนกันแต่ว่าไม่ใส่ถั่ว
เอาเป็นข้าวมันไก่ไม่หนังค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
ไง
แหม มาสายเหมือนเดิมเลยนะคะมึง นั่งเลยค่ะ
เป็นไงบ้างมึง ดีปะช่วงนี้
ก็โอเคอะ หมดมูด
ทำตัวเป็นเด็ก16เพิ่งอกหักครั้งแรกไปได้
อืมครั้งวันก่อนนายผ่านมาได้อะครั้งเนี้ยนายก็น่าจะผ่านไปได้นะ
ครั้งอื่นๆครั้งอื่น
เอ้า ก็ไอ้ฟ้าใส่ตอนมต้นไง
คือเราว่าเธอไม่แมนเลยอะ
เชี่ย หรือต้องมีกล้ามเหมือนอาโนวะ เธอถึงจะชอบ ฮะ
แล้วคนมปลายอ่ะ ก็ ไอโอม
อ้าว คือเธอไม่ได้คบกับสามคนนั้นเหรอ
โห สุลต่านเลยมึง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอก็ไม่ได้มีแค่กูคนเดียวปะวะ
อ้าว มาแล้วเหรอท็อป
ไปกันเถอะ
แล้วก็คนล่าสุด
คือ เราว่าเธอดีเกินไปอ่ะ ขอโทษนะ
นี่กูแม่งไม่มีดวงเรื่องความรักกับคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอวะ
คือเราว่าเธอไม่แมนเลยอะ อ้าว คือเธอไม่ได้คบกับสามคนนั้นเหรอ คือเราว่าคือเธอไม่ได้คบกับสามคนนั้นเหรอ
เชี่ย กูว่ากูรู้ละเพราะกูอยู่กับพวกมึงไงผู้หญิงเลยไม่เข้ามาจีบกูสักคน
เอ้ามันเกี่ยวอะไรวะความผิดมึงเองทั้งนั้นน่ะ
ความผิดกูก็เหี้ยละ
เอ้าแล้วถ้ามึงดูแลเขาดีจริงๆใช่ปะ เขาจะทิ้งมึงเหรอ
ใจเย็นๆก่อน
แล้วมันแล้วไงวะแล้วที่ผ่านมาคืออะไรกูไม่แมนบ้างกูไม่แฟนกับพวกมึงบ้าง
แล้วความผิดกูเหรอ
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ใจเย็น
มึงยอมรับเถอะว่ามึงอะไร้น้ำยา
เชี่ยกูไม่น่ามายุ่งกับพวกมึงเลยอะ
เชี่ยมึงไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยว่ะ
ก็แล้วยังไงมันไม่รู้มันห่วยแล้วมันมาโทษพวกเราอะ มันใช่เหรอ
นี่มึงอกหักวันเดียวเป็นเชฟเลยเหรอวะ
ฮัลโหลมึง มึงยังโกรธอยู่ปะ ขอโทษแทนไอ้มุกด้วยนะเว้ย
จริงๆมันก็เป็นความผิดกูส่วนหนึ่งด้วยแหละ
เออว่าแต่มึงได้กิน
กูอยากอยู่คนเดียว
อ๋อโอเคไม่เป็นไรดีแล้วมึง
แล้วกูก็เป็นงี้เลยว่ะ
ก็คือมึงทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงของมึงเนี่ยนะ
เออ ก็แม่งน่าโมโหเปล่าวะตอนนั้นอะ
แล้วตอนนี้
กูก็ใจเย็นลงมากเลยนะ เออ ตอนนั้นอะไอ้ไม้แม่งทำข้าวให้กูกินด้วยว่ะ
อ่าฮะแล้วไง
มึงว่าแม่งบังเอิญเปล่าวะเมนูแม่งอันเดียวกับที่กูทำวันนั้นเลย
ก็ถ้ามึงคิดว่าบังเอิญก็คงบังเอิญแหละ
อะไรวะ
แล้วสรุปมึงลืมเขาได้แล้วเหรอวะถึงมีเวลามานั่งทะเลาะกันเนี่ย
ก็ยังไม่ลืมอยู่ดีว่ะ คือกูอ่านคู่มือหมดแล้วนะเว้ย แต่แม่งก็ไม่ช่วยที่อะไรเลย
ถ้าพรหมลิขิตขีดคนที่ใช่สำหรับมึงไปแล้วอ่ะบางทีมึงอาจจะเจอคนนั้นตั้งนานแล้วก็ได้
เหรอวะ แล้ว เจอแล้วจริงๆเหรอวะ
Sometimes you don't see that the best thing that ever happened to you is right under your nose.
มึงมาอีกละแปลว่าที่อะไรอีกล่ะทีเนี้ย
บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องดีๆอ่ะมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวมึงก็ได้
งั้นก็หมายความว่ากูอาจจะเจอคนที่ใช่ตั้งนานแล้วแต่
แต่มึงแค่ไม่รู้ไง
อ้าว มึงไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ทำงาน
อ่ะก็คือมาพ่นคำคมใส่กูแล้วก็ เดินไปครั้งก่อนอะนะ
รู้นี่
อ่ะน้องจอนนี่ไงกับข้าวที่สั่งไว้ได้แล้ว
อ้าว โอ้โหครับพี่ อ่ะ นี่ครับตังค์
แม่เรียนอีกแล้วนะ
ครับพี่ เออ พี่ชายวันก่อนนะครับที่เพื่อนผมเขาฝากพี่มาส่งของอะครับ
อืมทำไมอ่ะ
คือเขามาเจอพี่แล้วฝากส่งนะครับ
อืมก็ใช่อะดิก็พี่จะเอาของมาส่งในตึกนี้อยู่แล้วไง
อ๋อ
เออแต่น้องคนนั้นก็พยายามดีนะเดี๋ยวว่าทำเองด้วยนะ
อืมครับพี่
บังเอิญจริงๆเลยนึกถึงตอนสมัยพี่จีบเมียใหม่ๆจริงๆเลยนะสมัยนั้นพี่ก็ทำกับข้าวให้กินอย่างนี้แหละ
ใช่ครับบังเอิญจริงๆครับว่าแต่ตอนนั้นแฟนพี่เขารู้ได้ไงครับว่า พี่ทุ่มเทให้เขาอะครับ
อืม จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ถ้าจอนรักใครสักคนเนี่ย เราก็อยากจะดูแลเขาแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นเราเลยก็ตาม แต่วันหนึ่งเขาก็จะรู้เอง
โห ครับพี่
งั้นพี่ไปนะ เออแต่วันนั้นพี่ลืมหนังสือไว้ อืมลืมไว้ตรงไหนนะเซ็งจริงๆเลย เพิ่งซื้อมาด้วย เออว่าแต่น้องจอนน่ะเห็นไหม
เออไม่เห็นเลยครับแต่ว่าผมขอให้พี่หาเจอไวๆนะครับโชคดีครับพี่
อืม งั้นพี่ไปแล้วนะ
ครับบายครับ
พักนี้ได้ข่าวว่าเป็นเชฟ สู้ๆนะ ไว้ทำมาให้กินมั่ง
ชี่
ถ้าพรหมลิขิตขีดคนที่ใช่สำหรับมึงไว้แล้วอ่ะบางทีมึงอาจจะเจอคนนั้นตั้งนานแล้วก็ได้
เออคนเรานี่นะชอบมองหาแต่สิ่งที่มันเสียไปแล้วเนี่ยทำไมไม่รู้จักมองหาสิ่งของรอบตัวมาใช้บ้างเลย
ก็หมายความว่า กูอาจจะเจอคนที่ใช่ตั้งนานแล้ว
แต่มึงแค่ไม่รู้ไง
ถ้าจอนรักใครสักคนเนี่ย เราก็อยากจะดูแลเขา แม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นเราเลยก็ตาม แต่วันหนึ่งเขาก็จะรู้เอง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรดีแล้วมึง
เชี่ยกูไม่น่ามายุ่งกับพวกมึงเลยอะ
เชี่ยมึงแม่งไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยว่ะ
แล้วไงวะมันไม่รู้ตัวเองว่ามันห่วยอ่ะมันมาโทษพวกเราเหรอ มันไม่ได้ปะ
ทำไมมาคิดดูแล้ว มีแต่มึงที่ไม่เคยไปไหนเลยวะ ไม่ดิ ทำไม มีแต่กู ที่ไม่เคยสังเกตเห็นมึงเลย ไม่ กู ขอโทษว่ะ เดี๋ยวนะ กูจะขอโทษทำเหี้ยอะไรวะ ฮัลโหล ไอ้ไม้
ฮัลโหล
แต่นับตั้งแต่นาทีตรงนั้นที่ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน บอกกับฉันว่าโลกนี้มีเธออยู่ เพราะฉันไม่เคยรู้สึก อะไรมากมายเท่านี้ ก็อยากให้รู้แม้จะอยู่ห่างไกลถึงแม้จะอยู่ตรงไหน ถ้าโลกนี้นั้นมีแค่ใครสักคนหนึ่ง ให้คิดถึงกันทุกวัน จะทำให้หมดคำถาม ตลอดไป
เสร็จงานแล้วก็ต้องตามข้อตกลงกันนะ
ตามที่ตกลงกันไว้10,000พูดครบปะเนี่ยฮะ
ครบทุกคำเลย
คำคมทุกคำไหมไม่ครบหักคำละ20นะ
ครบเอออย่าหักพี่เลย
เออเอามาจำไปก่อนแล้วกัน
เอ้ยกูอุตส่าห์ลงทุนเนี่ยกูชื่อชาชาต้องใช้ชื่อชาติชายเออแล้วให้กู20เนี่ยอะไรกันฮะคุณน้อง
มัดจำไปก่อนไงเจ๊ถือว่าช่วยๆกัน
ช่วยอะไรแล้ว
เอาหน้าช่วยๆกันนะเจ๊
โอ้โหเจ๊ช่วยเจ๊ได้อะไรอะคะ
เจ๊ช่วยให้หนูได้แฟนไง
โอ้แต่เจ๊ไม่ได้กินน่ะ
เดี๋ยวในอนาคตก็มีสักคนน่ะเจ๊
โอ้เราอะ
เดี๋ยวหนูช่วยหาให้ก็ได้
จะรอดูจ้า
แป๊บหนึ่งนะเจ๊แฟนโทรมา
ใครเนี่ย เฮ้ยเกลียดจังเลยพวกคนมีความรัก